สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากเมื่อวานก่อนแม่จันทำข้าวมันไก่นะคะ น้ำซุปข้าวมันไก่ก็ยังเหลือนะจ๊ะ แม่จันก็เลยมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เส้นหมี่ขาวนะคะเพื่อนๆ วัตถุดิบเราก็มีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เพิ่มลูกชิ้นแล้วก็หัวไชเท้านะจ๊ะ แล้วเราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวไก่แสนอร่อยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเมนูนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่จันทำกินกับแฟนนะคะ คนละชามนะจ๊ะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ น้ำซุปเราก็มี แล้วก็เพิ่มลูกชิ้นเลือด หัวไชเท้าหอมนะจ๊ะ เท่านี้ก็อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอตัวจัดการกับก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ๆก่อนนะคะเพื่อนๆ น้ำซุปหวานๆค่ะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ อร่อยมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย